สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav นะครับวันนี้ก็มาเดี๋ยวจะมา control ตัว Chocolate Plus นะฮะกับ Blackbox ก่อนแล้วกันนะฮะตัว Blackbox เองเนี่ยก็เขาก็ยังไม่ได้ทำอัปเดตอะไรมากมายนะก็เขาจะมีตัวที่สามารถที่จะ control ได้ไม่เยอะเท่ากับตัว TANK-G อ่ามาถ้าเรามีอัปเดตใหม่น่าจะทำได้เยอะกว่านี้นะฮะตอนนี้ก็เอ่อมีน้องถามว่าสลับเข้า tuner ได้ไหมยังไม่มีนะยังไม่มียังไม่มีของ tuner นะฮะก็มีเป็นพวกเลื่อนปิด amp เปิด amp เปิดทั้งหมดอะไรประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้เอ่อจะคลิปหนึ่งเดี๋ยวมาลองดูว่าเผื่อเป็น guideline ก็แล้วกันเพราะมันเอ่อน่าจะยังทำอะไรได้อีกเยอะแล้วนะแต่ว่าตอนนี้มันได้ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอด้วยผมจะใช้โปรแกรมตัว Foot Control Plus นะฮะก็ เป็นโปรแกรมที่เขามีให้นะฮะให้เราโหลดแล้วก็เสียบตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อจะได้เห็นหน้าจอใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ <laughs> ส่วนตัว Blackbox ก็จะบลูทูธกับตัวนี้นะฮะนี่ Blackbox จะบลูทูธเข้าตัว ช็อกโกแลตนะฮะ Chocolate Plus ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะส่วน ตัว Chocolate Plus เข้าคอมพิวเตอร์ <laughs> เพื่อจะ set control เข้ามาในนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรปะมีอะไรที่เพิ่มเติมมาที่เราจะสามารถเซตมันได้บ้างสำหรับ Blackbox ปะ โอเคมาดูกันที่หน้าจอด้วยนะฮะตัวโปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็น Cubsus นะฮะสำหรับ พี ซี ก็เข้าไปได้เลย กดไว้ด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายนี้เพราะว่าเราจะใช้บลูทูธเชื่อมกับตัวนี้ด้วยนะฮะ ก็เข้าไปที่ Foot Plus ได้เลย อ่ะ ตัวนี้ที่ ที่บอกที่เคยทำเอาไว้ชุดก่อนนะมันก็คนละคลิปกันแล้วนะตัวนี้ถ้าบอกว่ามี Manufacturer Control Manufacturer Control นะที่เขามีให้อยู่ที่เป็นว่าสามารถเซตมาได้เลยอันนี้คือเมนู fix นะฮะที่เขาทำไว้นะฮะที่ของ Blackbox อะนะเดี๋ยว Blackbox มันยังไม่ได้อัปเดตมากมายมันก็มีประมาณนี้นะถ้าเป็น ตัว Manufacturer Control นะฮะตัว A นี้เขาจะเป็นสลับ Home นะฮะกด A จะเป็นสลับ Home นะ นะสลับ Home ไปมา แบบนี้นะฮะส่วน B จะเป็นเลือก Preset นะฮะ อ้าว เดี๋ยว อ่าเลือก Preset แบบนี้เห็นไหม เข้าไปเลือก Preset ส่วน C เป็น ลงเลื่อนลงนะฮะเลื่อนลง มองเห็นไหม มันเป็นสีเหลืองอ่ะอ่า แล้วก็ส่วน D จะเป็นบวกเพิ่ม อ่า P อ่าตัวเนี้ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ดีกว่า แล้วมันก็เลื่อนที่นี่ได้ด้วยนี่ เลื่อน amp ได้ด้วย ถ้าเราย้ายมาอยู่ที่หน้า home นะ อ่าประมาณนั้น ถ้ามันไปอยู่ที่หน้าไหนมันก็สามารถเลื่อนปิดเปิดได้ อ่าจะเลื่อนไปมาแบบนี้นะก็ มันไม่ได้ fix ตายตัวขนาดนั้น แล้วก็มาปิดเปิดทีได้นะด้วยปุ่มนี้ อ่า แต่ถ้าบอกเรากลับอยู่หน้าปกติ มันจะ เป็นปุ่มที่เอาไว้ เปลี่ยน เปลี่ยนไปมาว่างั้นเถอะอ่า อ่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้สลับเลื่อนไปมาประมาณนั้นนะ อันนี้สำหรับ เมนู Fracturer Control อ่ะ จากนั้นเราไปที่ Advanced Custom Mode นะโหมดหนึ่ง Advanced Custom Mode หนึ่ง เดี๋ยวจะดูที่หน้าตาตอนนี้ผมลองเรียงเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ก็คือตัวอย่างที่ เราสามารถที่จะเปิดปิด amp พร้อมกันได้นะฮะ เปิดปิด amp พร้อมกัน ตัวนี้มันไม่มี amp เดี๋ยวหาก่อน นี่มาไกลมาก อ่าโอเค อ่ะ ในกรณีแบบนี้ถ้าผมเซตข้างหน้าไว้ตัวนี้นะฮะ เรา add เข้าไปจาก foot switch ที่ foot switch A นะ foot switch A อันเดียวอันเดียวเราสามารถปิดได้ทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะ ปิดทุกอย่าง เซตให้มันปิด amp ปิด delay ปิดนู่นปิดนี่กดโดยโดยกดปุ่ม A ปุ่มเดียวอ่ะประมาณนั้นนะ อันนี้เราเซตที่ foot switch A อยู่นะฮะ โดยใช้ ตัวโหมดเป็น single step นะฮะ แล้วก็ switch between two bank นะฮะพอเราเซตไป two bank เพื่อจะให้มันมีการสลับกัน ถ้าเราบอกว่าตั้งเป็น ศูนย์ ศูนย์ กับ ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้มันจะไม่ต้องรอนะไม่ต้องรอว่าหน่วงเวลาอะไรประมาณนั้นนะ มันจะกดแล้วเปลี่ยนเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาออกให้ดูก่อนนะ เอาออกไปเอาออกไป ตัวแรกเราจะใช้ ซี ซี ก็คือเขาเซตมาของเขา Blackbox เนี่ยมันจะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่แค่ ห้า นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่สามารถใช้งานได้นะก็คือตัว Channel ก็คือ Channel หนึ่งนะฮะ ตัว MIDI Type เป็น ซี ซี นะฮะ Data ก็เป็น ศูนย์อ่าศูนย์กับ ศูนย์ เลย ตัวแบงก์ก็เหมือนกันนะฮะ แบงก์ก็เหมือนกันก็คือทำ Channel หนึ่ง แล้วก็ ซี ซี แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ถ้าเรากดอันแรกเราจะ เปลี่ยนเอฟเฟกตัวแรกอ่าเห็นไหม ตัวเอฟเฟกมันเปลี่ยนไปนะ มันเปิดปิดว่างั้นเถอะไม่ได้เปลี่ยน เปิดปิดอ่าเปิดปิดเอฟเฟกดูตรงนี้ก็ได้ไฟนี่กระพริบอยู่ อ่าไฟดับไฟติดนะอ่าแบบนี้ เช่นกันเราจะเป็นไอเดียแล้วแต่วันอิสระได้นะฮะ เราจะเอา B ไว้เปิดปิด amp ก็ได้ C ไว้ปิด mod D ไว้ปิด delay อะไรประมาณนั้นก็ได้แล้วแต่เรานะ แต่ถ้าบอกว่าเราต้องการจะปิดอะไรพร้อมกันทั้งหมด เราก็แค่ add มันเข้าไป อันนี้ใน foot switch ตัวเดียว อันนี้จะเป็นไอเดียให้แล้วกันนะ ก็ add เข้าไป อีก ตัวนี้ ตัว พี ซี ก็สามารถใช้ได้นะ แต่ว่า พี ซี เขาเป็นเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปกตินะฮะ เพราะว่าตัว Blackbox เนี่ยยังไม่ได้ทำเพิ่มอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเขาก็ต้องมีเซตอ่ะตัวนี้ Data หนึ่ง เราก็เพิ่มเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ซะอ่าเช่นกันในแบงค์เราก็เปลี่ยนตัว ซี ซี ให้เป็น หนึ่ง เหมือนกันกดผิดอ่า Data เป็น หนึ่ง นะฮะ นี่ก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เราก็จะกดปุ่มเดียว เราก็จะปิดทั้งอ่าเดี๋ยวผมเปิดก่อน เพราะมันมีอันนึงปิดอยู่ใช่ไหมปิดทั้ง Effect กับ Amp นะ Effect กับ Amp นะกดปุ่มเดียวอ่าปิดทั้ง Effect กับ Amp เลย คู่กัน เห็นไหมมันอาจจะแบบว่ามีภาพมันอาจจะช้าหน่อย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันตรงหรือเปล่านะอ่าประมาณนั้น แต่ว่าเปิดปิดพร้อมกันได้ จะปิดกี่ตัวก็ได้แล้วแต่เราอ่าเราก็ add เข้าไปอีก ถ้าอยากให้ตัว Foot Switch A เนี่ยเปลี่ยนปิดไปหลายตัวก็เข้า ซี ซี แล้วก็ Data เป็นเท่าไหร่ละสองอ่ามันก็จะไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะฮะ ซี ซี Data เป็นสองโอเคอ่ะตอนนี้ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวเปิดไปก่อน ให้เปิดมันพร้อมกันอย่างนี้ก่อนอ่ามี Effect Amp แล้วก็ Modulate พร้อมกันปิดพร้อมกันเปิดปิดพร้อมกันอ่าเห็นไหมทีเดียวสามตัว จะทำกี่ตัวก็แล้วแต่เรา <laughs> ประมาณนั้นอ่ะตัวนี้ถ้าบอกว่าเราจำเป็นจะต้องใช้พวกมันพร้อมกัน เราก็เอาไว้เปิดปิดพร้อมกันก็ได้นะประมาณนั้น เช่นกันตัวอื่นๆเราก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าอ่ะศูนย์ ศูนย์ ตัว ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเป็นอ่าเปิดปิดเอฟเฟกต์นะฮะตัว ศูนย์ หนึ่งเอ่อตัว หนึ่ง ศูนย์ ก็จะเป็นปิด amp มาตัวต่อไปก็ปิด modulate สองนะสามก็เอาไว้ปิด delay นะฮะสี่ก็เอาไว้ปิด reverb ห้าก็เอาไว้ปิด cab นั่นเองมันก็จะเรียงกันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะฮะถ้าเราอยากจะทำให้มันปิดกันทั้งหมดด้วยตัวเดียวก็ได้อย่างนี้นะ ก็เหมือนกันเลยพิมพ์ ซี ซี เข้าไป สาม แล้วก็ อ่านี่เป็นไอเดียนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไปปรับแต่งตามความต้องการเราได้นะฮะ เราเปลี่ยน foot switch อื่นก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน foot switch อื่นให้ดูด้วยอ่ะนี่ทำให้เห็นภาพ C อ่าให้ปิดทีเดียวทั้งหมด เราสามารถใช้ปุ่มเดียวเลย C อ่าอันนี้ครบไปเลย อุ้ย เกินไปนิดหนึ่งห้า มันได้แค่ห้านะ เพราะมันมีแค่นี้ มันมีเอฟเฟกต์อยู่แค่นี้ สี่อ่ะห้า อ่าโอเคห้า นี่ จากนั้นเรามาเปิดให้มันพร้อมกันหมดเลยอ่า เพราะถ้ามันปิดอยู่เนี่ยมันก็จะสลับกันนะฮะถ้ามันปิดอยู่ตัวใดปีหนึ่งปิดอยู่มันก็จะสลับกันอ่าผมเปิด อ่าปิดทั้งหมดเห็นไหมปลื้บเปิดปิดทั้งหมดเปิดปิดทั้งหมด control นะ แบบนี้ ก็แล้วแต่ความต้องการหรือว่าใครจะอยากใช้ชุดนี้อ้าวไอ้นี่ไว้เปิด ก็คือว่ามันมี amp ร่วมกันกับ gate เนาะตัวแรกเป็นเอฟเฟก กับ amp อ่ะเราก็เอาเอฟเฟกกับ amp ไว้อ่ะเดี๋ยวเราปิดตัวนี้ไป เพื่อเราจะ control ได้ อ่ะแบบนี้ A เปิดปิด amp กับเอฟเฟกอ่าเป็นคู่กันอันนี้เป็นไอเดียอ่ะ จากนั้นเราไปที่ Foot Switch B อ่าไป Foot Switch B เราอยากได้ ออกไป ตัวที่เป็น modulate หรือ delay เอาแยกกันก็ได้นะฮะเพราะว่า ส่วนใหญ่อะ delay กับ reverb หรือ modulate กับ delay อะไรเนี่ยมันจะชอบมาด้วยกันนะประมาณนั้นเราก็ จำได้ใช่ไหมว่าเลขอะไรบ้างอ่าก็เข้า ซี ซี ที่ผมบอกเมื่อกี้นะเราอยากให้อ่าเราปิด modulate กับ delay อ่าชุดหนึ่งเป็น modulate กับ delay นะ modulate กับ delay คือ mod ก็คือสอง delay ก็คือสามอ่ะเราใส่สองก่อนชุดหนึ่ง add สองเข้าไป ซี ซี สอง อ่าตัวนี้ ตอนนี้เป็น mod อยู่นะ mod อ่า mod อ่าจากนั้นเราก็จะ add เข้าไปอีกอันเพื่อต้องการจะให้มันปิด delay ด้วยพร้อมกัน นี่อ่า สามนะอ่ามันเรียงกันอย่างนี้เลยง่ายๆ add สามผมก็มานั่งไล่กดดูว่ามันมีอะไรทำอะไรได้บ้างนะ อ่ะตัวนี้เราสามารถกด mod พร้อมกับ delay ได้นะอ่ะอย่าลืมเพราะมันต้องเปิดพร้อมกันแบบนี้ก็ไว้ก่อนนะจากนั้นเราก็กดปุ่ม B เปิดปิดพร้อมกันได้นี่เห็นไหม มันก็จะปิด modulate กับ delay อ่ะ ตัวนี้ เช่นกัน ตัว แรกเป็น เอฟเฟกก็แล้วแต่เอฟเฟกตัวหน้ามันคือ <coughs> จะคือ gate คือคอมเพรสเซอร์อะไรก็แล้วแต่มันจะปิดพร้อม amp เพื่อจะให้มันเป็น clean อ่า bypass ประมาณนั้นนะนะ <coughs> จากนั้นตัวสองมาเปิดปิด delay อ่ะอันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะ <laughs> ไม่ไม่มีใครทำอะไรแบบนี้หรอกอ่ะจากนั้นอันที่สาม อันที่สามเรามีอะไร เราเหลืออะไรบ้าง เราเหลือ reverb อ่าเหลือ reverb กับ cab มันจะปิด reverb กับ cab ก็ได้นะแล้วแต่อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆอ่า สามแล้วก็ไป ซี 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 เหมือนเดิม ตัว reverb ก็คือสี่นะฮะ สี่อ่า add เข้าไป แบบนี้มันก็ไม่ยากเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกฮะ Blackbox มันยังมีไม่เยอะอ่ะ C นะ อ่าปิด reverb มา ถ้าเราอยากแยกมันก็แค่ว่าทำมันแยกตัวออกมาแค่นั้นเอง อ่าตัวนี้ปิด reverb เอา modulate กับ delay หรือว่าใครจะเอา reverb กับ delay ไว้ด้วยกันก็ได้แล้วแต่เนาะอ่าอันนี้ปิดแล้วจากนั้นเหลือตัวสุดท้าย เอาไว้ปิด cab อ่าเผื่อแบบ ไม่อยากจะใช้ cab ละเบื่ออ่ะประมาณนั้น ซี ซี มา ห้า add เข้าไป อ่าเป็นห้า โอเคป่ะอ่า ตัวนี้คือสวิตช์ D อ่าเห็นไหมเปิดปิด cab เรียบร้อยแล้ว ก็อันหนึ่งเป็น เปิดปิดเอฟเฟก กับ amp นะฮะ อ่าปิดไปเลยก็ได้เอา modulate ปิดกับ delay แล้วก็ reverb ตัวเดียว อ่าหรือจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วแต่เรามันอิสระ cab มา ประมาณนี้อ่าเปิด cab พร้อมกันกับตัว amp ปิดเอฟเฟกทั้งหมด ก็ประมาณนี้นะฮะก็เป็นไอเดียแล้วกัน Chain A ก็ปรับเอฟเฟกตัวนี้เหมือนกับ เรามี Foot switch ที่คล้ายๆกับของ TANK-G นะฮะส่วน Chain B ก็ไปเปิดปิด ตัว เอฟเฟกนะเหมือนกันนะแต่แต่ตัว Advanced Custom ก็จะรายละเอียดมากกว่า แล้วก็สามารถอิสระได้มากกว่าที่จะเปิดปิดนั่นเองนะแต่ละตัวก็ประมาณนี้นะสำหรับ Blackbox ของมันมีอยู่ประมาณนี้แหละ มันไม่มีมากกว่านี้ละแต่ของ TANK-G เนี่ยมีเยอะมากนะฮะเพราะว่าเขา ทำมาก่อนเนาะแล้วก็มีพวก Data ที่เป็นออของ MIDI อ่ะอยู่เยอะนะฮะมันก็จะ control ได้มากกว่า เดี๋ยวเราไปทำของตัว TANK-G อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันอ่ะอันนี้โอเคเป็นไอเดียสำหรับน้องที่ถามมาตอนนี้บลูทูธยังเปิดปิดบอทเอ้ยไม่ใช่บลูทูธ เอ่อ tuner ยังเปิดปิดไม่ได้นะก็เหยียบคู่นี้เหมือนเดิมอ่าให้มันเป็น tuner เขาแล้วกัน <laughs> มันไม่จำเป็นนะนะมันเหยียบตรงนี้ก็ได้เหยียบตรงนี้ก็ได้มันก็เหมือนกันสวิตช์มันมีเหลืออยู่แล้วโอเคประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับช็อกโกแลตบวก Blackbox น่าจะหมดแล้วล่ะ ตอนนี้นะเดี๋ยวมันมีอัปเดตอะไรผมค่อยว่ากันต่อไปนะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ